สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับการใช้งานโปรแกรม Scratch นะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าโปรแกรม Scratch เนี่ยใช้งานยังไงนะคะ แล้วก็มีกลุ่มบล็อกอะไรบ้างนะคะ มีเครื่องมือต่างๆอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็จะพานักเรียนมารู้จักกับ กลุ่มบล็อกตัวแปรนะคะ เป็นการสร้างตัวแปรนะคะ ในการเก็บค่าข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อการสร้างชิ้นงานนะคะ การสร้างตัวแปรนะคะ ก็จะมีขั้นตอนวิธีการด้วยกัน 6 ข้อนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เราเลือกไปที่แท็บโค้ดนะคะ เลือกเมนูโค้ดนะคะ จากนั้นเลือกที่คำสั่งตัวแปรนะคะ ตัวแปรก็คือคำสั่งตัวสีส้มตัวนี้นะคะ จากนั้นให้เราคลิกเลือกสร้างตัวแปรค่ะ เป็นการสร้างตัวแปรนะคะ ให้เก็บข้อมูลนั้นๆนะคะ คราวนี้เราก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะคะ ว่าเราอยากจะให้ตัวแปรของเราเนี่ยชื่ออะไรนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูก็จะสอนให้นักเรียนนะคะ สร้างชิ้นงานในการเก็บข้อมูลตัวเลขนะคะ แล้วก็ถามโปรแกรมนะคะ ว่าตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขคู่หรือว่าตัวเลขคี่นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ สร้างตัวแปรที่ชื่อว่าตัวเลขขึ้นมานะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปได้เลยค่ะ ว่าตัวแปรตัวเลขนะคะ เมื่อเรากำหนดชื่อตัวแปรเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราก็กำหนดความสัมพันธ์ของตัวแปรกับตัวละครนะคะ ว่าจะให้ตัวแปรเนี่ยปรากฏอยู่ที่ตัวละครนี้นะคะ หรือว่ากำหนดอยู่ที่ตัวละครทั้งหมดนะคะ คราวนี้เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คลิกที่ตกลงนะคะ ก็จะปรากฏ ตัวแปรตัวเลขขึ้นมาบนเวทีของเรานะคะจากนั้นนะคะเราก็จะทำการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะคะ โดยไปที่ บล็อกตัวแรกเลยนะคะ ก็คือกลุ่มบล็อกเหตุการณ์นะคะ หรือว่า Event นะคะ เลือกเมื่อคลิกธงเขียวเข้ามาในพื้นที่การเขียนโค้ดของเรานะคะ แล้วก็ไปที่บล็อกตรวจจับค่ะ หรือว่า Sensing นะคะ ให้เลือกบล็อกถามและรอนะคะ เราก็จะให้ตัวละครเนี่ยพูดคำว่าระบุตัวเลขนะคะ ผู้ใช้งานเนี่ยก็จะทำการระบุตัวเลขลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่บล็อกตัวแปรค่ะ แล้วก็เลือกบล็อกตั้งค่า นะคะ ให้เราเลือก สามเหลี่ยมชี้ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัวแปรที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือตัวแปรตัวเลขนั่นเองค่ะ เราจะกำหนดให้ตัวเลขนั้นนะคะ เป็นคำตอบนะคะ ก็ไปที่บล็อกตรวจจับนะคะ แล้วก็เลือกบล็อกคำตอบเข้ามาใส่แทนเลข0ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราไปที่กลุ่มบล็อกควบคุมค่ะ แล้วก็เลือกบล็อกถ้ามิฉะนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เอามาใส่ต่อกันเลย จากนั้นนะคะ ก็ให้นักเรียนไปที่ตัวดำเนินการค่ะ จะเป็นตัวดำเนินการการบวกลบคูณหารนะคะ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ต่างๆ ก็จะอยู่ในกลุ่มบล็อกตัวนี้นะคะ ซึ่งต่อไป ให้นักเรียนเลือกตัวนี้นะคะ เอามาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกบล็อกตัวนี้นะคะ หารเอาเศษนะคะ เอามาใส่ในช่องแรกนะคะ จากนั้นก็ไปที่บล็อกตัวแปรนะคะ แล้วก็เลือกตัวแปรที่เราสร้างนะคะ เอามาใส่ในช่องนี้เลย นะคะ ตัวเลขที่ผู้ใช้งานป้อนเข้ามานะคะ ก็ ให้เราเอามาหาร2นะคะ เราจะได้รู้นะคะว่าตัวเลขนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขคู่หรือว่าตัวเลขคี่นะคะ เท่ากับตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนเป็น0เป็นเลข0นะคะ จากนั้นนะคะเราจะกำหนดให้ตัวละครนะคะ พูดว่าตัวเลขนั้นเนี่ยเป็นจำนวนเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะ ก็ไปที่กลุ่มบล็อกรูปลักษณ์นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าพูดนะคะ มาใส่ต่อบล็อกตรงนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ตัวดำเนินการค่ะ แล้วก็เลือกบล็อกตัวนี้นะคะ มาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่บล็อกตัวแปร แล้วก็เลือกตัวแปรที่เราสร้างไว้ก็คือตัวเลขนั่นเอง เอามาใส่ในช่องนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนข้อความตรงนี้ เป็นคำว่าจำนวนคู่นะคะ คราวนี้นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปที่บล็อกรูปลักษณ์ แล้วก็บล็อกตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปที่บล็อกตัวดำเนินการ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เอาตัวแปรตัวเลขมาใส่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นจำนวนคี่ คราวนี้เรามาดูลักษณะในการทำงานของโปรแกรมกันก่อนนะคะ เมื่อเราคลิกธงเขียวนะคะ ตัวละครก็จะถามผู้ใช้งานนะคะ โดยการให้ระบุเป็นตัวเลขนะคะ เมื่อผู้ใช้งานระบุเป็นตัวเลขไปแล้วนะคะ ตัวเลขนั้นก็จะมาถูกจัดเก็บในตัวแปรของตัวเลขตรงนี้นะคะ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณตัวเลขนั้นนะคะ ถ้าตัวเลขนั้นหาร2ลงตัว ก็แสดงว่าตัวเลขนั้นเนี่ยเป็นจำนวนคู่ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ข้อความก็จะแสดงว่าตัวเลขนั้นเป็นจำนวนคี่ ตรงนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะคะ ขอแก้นิดนึง เป็นจำนวนคี่นะคะ เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ธงเขียวได้เลยค่ะ ก็อย่างที่ครูบอกนะคะ ตัวละครก็จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยระบุตัวเลขลงไป คุณครูลองระบุตัวเลข 45 ลงไปนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เห็นไหมคะ โปรแกรมก็จะคำนวณนะคะว่าตัวเลข 45 เนี่ยเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ แล้วก็จะแสดงเป็นข้อความออกมาเลยนะคะ แต่ถ้าครูป้อนตัวเลขอื่นนะคะ 20 นะคะ แล้วก็กดถูก โปรแกรมก็จะบอกได้ว่า 20 เนี่ยเป็นจำนวนคู่นะคะ อันนี้เป็นการสร้างโปรเจกต์หรือว่าสร้างชิ้นงานแบบง่ายๆนะคะ โดยการใช้กลุ่มบล็อกตัวแปรนะคะ นักเรียนก็ลองไปฝึกทำกันดูได้นะคะ โดยให้ทำตามในแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนะคะก็จะมี แบบฝึกหัดที่ 14 ถึง 16 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 14 นะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยอธิบายขั้นตอนการสร้างตัวแปรนะคะ ก็ให้เขียนมาเป็นข้อเลยที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ก็มีด้วยกัน 6 ข้อ นักเรียนก็เขียนลงมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใบงานที่ 15 นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนโปรแกรมการรับข้อมูลนะคะ ตัวเลขจากผู้ใช้งาน แล้วก็ให้แสดงคำพูดออกมานะคะ ก็อ่านตามโจทย์ได้เลย แล้วก็ลองฝึกทำดู แล้วก็แคปหน้าจอ เอาผลงานเนี่ยมาติดลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ นักเรียนสามารถวาดบล็อกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยนะคะ ในชั่วโมงที่ 16 นะคะ ก็คือให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้นะคะ ก็คือการสร้างโปรแกรมนะคะ เพื่อตรวจสอบข้อมูลจากผู้ใช้งานเนี่ยว่าตัวเลขนั้นเป็นจำนวนคู่หรือว่าจำนวนคี่ตามที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ถ้านักเรียนลองทำแล้วถูกต้องนะคะ นักเรียนก็สามารถเอาผลงานของตัวเองนะคะปริ้นแล้วก็มาติดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะคะ ในแบบฝึกหัดเลย หรือว่าใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นเนี่ยก็สามารถวาดบล็อกได้เลยนะคะครูไม่ซีเรียสนะคะ ว่าจะต้องเอาผลงานมาติดอย่างเดียวนะคะ ใครไม่มีหรือว่าไม่สะดวกเนี่ยก็นักเรียนวาดลงไปในใบงานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ